ว้าว ไข่น้ำร้อนๆ จากฝีมือแม่แพรวานะครับ อันนี้ก็ คือ ผัดผักคะน้านะครับ ผัดผักคะน้าปลาป๋องนะครับ ฝีมือแม่แพรวาอีกเช่นเคยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ โอเคเลยนะครับพี่น้อง กับครัวบ้านทุ่งครัวเตาถ่านนะครับ โอ้โห สั่นกุ๊ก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 เลยครับ หอมมาก บางคนก็ยียีหน่อยนะครับ ซอสปรุงรสครับผมซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับผม น้ำตาลครับ โอเค ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ได้คะน้าปลาป๋องแล้ว อย่าคนแรงนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลากระป๋องมันจะแตก โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันครับ หอมมาก หอมปลาป๋อง ซิมเมืองซิมเมือง ไข่น้ำเนเน่ก็กินได้ โอ้โห ได้2เมนูครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
ใช่ปะ เก่งจังเลย คนช่วยแม่นี่ เดี๋ยวแม่เอาให้ เอาไหน เอานี่
สวัสดีครับ แย่เอาอา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เน่เน่ทุจ้าหรือยังลูก กินกินครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ มากินข้าวกันจ้ะ
มา ผัดคะน้าปลากระป๋องครับผมกับ
ไข่น้ำ
แกงไข่น้ำครับผมแกงจืดไข่น้ำแล้วก็ตะหน่อยเฮ็ดพริกน้ำปลานี่พริกน้ำปลา แค่พริกน้ำปลาก็อร่อยแล้วนี่
ไม่ได้
มาเสียบๆน้ำกันผมมีผัก ว่าได้ไปตลาดตะเลีย ก็เลยเก็บ ของอยู่ในตู้ นี่กินข้าวแล้วกินกับไข่น้ำ ฮะ แซ่บขนาดนี้ บ่ได้กินโดนแล้ว สุดยอด พริกน้ำปลากลางแซ่บ ไข่น้ำครับ เป่าเลี้ยงโทรศัพท์ แต่หน่อยนี่แทบบ่อยากรับโทรศัพท์เลย
หน่อยย่านโทรศัพท์พี่น้องทุกมื้อ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มื้อวานโทรมา 4-5 เที่ยวพุ่นเนี่ย
ให้
ที่บ่รับก็
สิบ่รับก็ย้านเป็นลูกค้า
ย่านลูกค้าย่านธุระของเจ้าของ
มันก็ต้องจำเป็นต้องรับหาลางคนเพิ่นว่าก็บ่ต้องไปนั่นมันก็นี่ก็แม่นอยู่จ้ะบ่ต้องไปสน
มันเปลี่ยนเบอร์ใหม่มาเรื่อยๆ
เราก็นึกว่าลูกค้าเราพอเรารับแล้วเรารู้ว่าเป็นมันเราก็วางจ้ะเราบ่ได้ไปต่อ ล้อต่อเถียงอิหยัง
เปลี่ยนชื่อคน
เปลี่ยนเป็นผู้หญิงมาเว้า
มาถามหา เราเปลี่ยนชื่อที่ถามหาพร้อม
เราก็วางเราก็ บ่ได้
มันรำคาญแหม
สนทนา แล้วเขาบ่ได้ใส่เบอร์เขาเปลี่ยนเบอร์บ่ซ้ำเบอร์โทรมา ถ้าบ่ให้เรารับ เราก็บ่รู้ห่าเที่ยเป็นธุระของเรา คอขาดบาดตายอิหยังทางบ้านเราเราก็สิบ่รู้อีก
จะไปแกล้งความกับ จักสิว่าจั่งใด
สิบอกว่าผู้ใดแล้วโทรมา แจ้งทวงหนี้ใส่แล้ว เราก็เลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะพี่น้อง
เหตุมันบ่ทันเกิดแหม
เพียงแต่เขาโทรมาซื่อๆติ
แต่ว่าก็โทรมาถามชื่อคนนั้นคนนี้นี่ล่ะ รู้จักคนชื่อนั้นคนนี้ไหม
เขาก็บ่ทันได้ทวงนำเราติ
ก็กินเหมือนเดิมเลย
หิว เมียกินข้าวหลายกะ
กินนี่แหละกินกิน
จ้าเดี๋ยวแม่กิน
ครับ
นี่ลุงเปิดโทรทัศน์ไว้เราไปไส เปิดวิทยุไว้
ไปไหนมั้ง
อยู่ไส เฮ็ดสวนผักแล้วบ่
ก็หลอกหน้าพญาศิษย์เหรอ ก็จะมาหลอกหน้า พญาศิษย์ป่ะ
อีหลากินอันนี้อีหลากินข้าวอีหลาต้องกินค่ะ
กินกินกินหนูกิน
คนไหนซื้อพ่อใหญ่ซื้อป่ะ
พญาศิษย์นี่นะ
เอาเขาเจ้าขึ้นมาทั้งทีค่ะ
เขาเจ้าคิดว่าลุง หน้าตรงนี้แล้ว
ไปลงหน้าตรงไหนค่ะ
ตรง
เอาคือมีหลายตรง
ตรงไม่ไงสาร
มองไหน มองแล้วเอาควายไปล่ามหุ่น
นี่ หน้าพญากุลเนี่ย รับนะ ถ้าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ฮัลโหลจ้า จ้าส่งที่อยู่ไว้เลยนะคะ ส่งที่อยู่เบอร์โทรส่งที่อยู่เบอร์โทรไว้ในไลน์แพรเลยนะคะ ที่อยู่จัดส่งอะค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นโทรมาใหม่นะคะแพรกำลังทำงานถ่ายคลิปอยู่ค่ะ จ้าจ้าขอบคุณจ้าเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวแพรโทรกลับก็ได้จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
เออครับ
พ่อ
นี่ยัง
พ่อกินก้านคะน้าเบิ่ง
คอยก็กินก้านคะน้าด้วยเหรอ
กรอบกรอบ
คอยเท่ากินจากก้านคะน้าเด้อ ปลากระป๋องตอนไหนสิบ่กินเนื้อเด้
อืม
พี่น้อง ย่ำปลากระป๋องตอนไหนก็สิบ่ เอาเนื้อบ่กินเนื้อนะแต่ว่าใส่ไปอยู่
ทางแกจนแพ้บอกว่า เอาเนื้อมันไว้ข่อยเฮ็ดอัน อย่างอื่นเฮ้ย
ตอนไหนสิบ่กิน แล้วหน่อยกินแต่น้ำมัน นั่งบ่ นั่งไม่นั่ง กระลงเอาไปเอาหน่อย เอาเดี๋ยวนั่ง นั่ง
เอาพาไปปูห้อง
เอาผ้าไปปูครับ
นี่มาเอาพาไปปู
ปู นั่ง นั่ง เอา
บ่มีคนมา
รถแมคโครเด้อ
รถมา รถที่ต่ำมาเร็วๆย่าน มาบ่มีคนอยู่มาเร็วๆแม่พาไปหรอกมา
ยากยากไปยาก ยาก ขุดสานู่นพุ่นบ่
พูดเรื่องยัง
ฮะ
มันมีน้ำอยู่
เอาฝนตกมันก็สิมีน้ำขังตัว ขุดง่ายๆนะ ถ้าก็สั่งก็ตอบ ออกไปนะเรื่องปลาเรื่องหยังนะ เฮ็ดถนนไป เสียดายดินบ่ ปลูกเขาดี
ปลูกเขายังได้กิน
เรื่องปลาก็ได้กิน
ได้กินมันก็บ่ได้มันก็บ่กินซุมื้อแล้วเขามันกินซุมื้อ
เพิ่นสิคิดอยากถมอีกเด้
เอาอีกบ่ แม่น
ถมแพงก็ขุดเด้
บ่ว่าแล้วได้ซื้อดินพร้อมหมดแล้ว ถึงสิเป็นดินเจ้าของก็ได้ซื้อแล้ว
แต่ก็ไม่ต้อง